พบกับผมเปิดดีกับวันนี้ออกกับ joke เขาเสนอตอนเรื่องฮาดังฟับ ผมจะไปคำถามถามเพื่อนผมหรือคนที่ผมรู้จัก ถ้าเขาตอบผิดเขาจะโดนอย่างนี้ แล้วผมตอบถูกไม่ได้โดนอย่างนี้ อ๋อไปดูกันดีกว่า
เราเริ่ม
คุณมีเวลา3 วิในการตอบคำถามผม
โอเคครับ
ถ้าคุณตอบถูกคุณจะได้ตีมของผม
นี่
ถ้าคุณตอบผิดคุณจะโดน
โอเคถ้าสมมติว่าถ้าผมตอบถูกเดี๋ยวไม่ใช่กติกาคือถ้าเกิดผมตอบผิดผมจะโดนอย่างนี้หนึ่งทีใช่ไหม
เฮ้ยถามก่อนดิถามก่อน โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดคุณตอบผมตอบได้แล้วคุณตอบได้ผมก็โดนอย่างนี้หนึ่งทีใช่ไหม
มา ปลาเลย ไปใกล้ไก่ 1 2 3
มาเลยครับ
เฉลยปลาไปนู่น
พี่ไม่ใช่ผมแพ้อะไร
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำส่วนมากเป็นอะไรครับ
ปลา
ปลาผิด ไม่รู้ถามงั้นแหละนี่วันอะไร
วันเสาร์
อ่ะถูก เขาไม่เล่นกับเราอ่ะ
เอ้า ทำไมอะ
ถ้าถูกคุณจะได้ตีหัวผมครับ
เอาง่วงนอน
อ่ะนอนเอาไม่เอายังเอาไม่เอายัง วันนี้วันอะไรวันศุกร์อ่ะถูก ผมไม่อยากเล่น
รู้ไหมเฮียกูว่ากูจำได้ เฮ้ยอะไรมาเหรอเฮ้ย
ไม่เรียนห้องสองใช่ไหมครับ ด็อกภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ แมวผิดอ้าวโดน มึงจะถามอะไรกูทำไมคนตาสั้นถึงต้องใส่แว่น
ถ้าเป็นร่างแห
เพราะตามันสั้นไง ถูก ตีทำไมเราไส้ โดยไม่คิดค่าเสียหายอะไรเลย ลุกขึ้นมาครับแล้วครับ ลุกขึ้นมา
มาถึงเขาจะ
เฮ้ยเขาไม่ตีมดหรอก
โอ้ยมาเขาสิ
ลุกขึ้นมา 1 บวก 1มันเท่าไหร่ครับอ่ะถูก
มาสิ
โอ้ตีผิดได้แล้ว
มีช่วงอะไรออนนึกเครดิตหรอ อ joke ออกกับ joke สวัสดีครับพบกับผมเปิดดี้ในช่วงออกกับ joke พบกับกรรมการสุดหล่อของเราครับ ออง
เฮ้ยตีแม่งเลยอาจารย์
ถามว่าอะไรดีวะ กรรมการครับบ้าเล่นกันกี่ลูกครับ เร็วเดียวถูก แขกรับเชิญพิเศษวันนี้ของเราเทพนุบ ดูกัน นุ่มจริงเปล่า จริงครับ อ้าวจริงโอ้ มันไส้เลยจริง พุ่งอันนี้เรามาออกกระโจกกันนะครับ ช่วงนี้มีช่วงฮาโดนฟับ วันนี้มีคำถามมาถาม
ครับ
ถ้าถามภายใน3วิตอบไม่ได้คุณจะโดนฟับ อะไรพรุ่งนี้เป็นวันอะไร วันศุกร์ครับอ้าวถูก
ถูกที่ไหนผิด
ถูกตี พร้อมแล้วใช่ไหม
ไม่ถาม
ไม่เจ็บแล้วครับ
อาจารย์บอกให้มันตีอาจารย์ บอกให้ถาม
ถามว่าพรุ่งนี้วันอะไรครับ
พรุ่งนี้
ครับ
วันที่ 24 พฤศจิกายน เขาถามวันอะไร โอเค
อ้าว
เขาถามวันอะไร พรุ่งนี้วันพุธตอบเข้าไป
วันนี้วันพฤหัสครับ
หรือ หัด
เอาละครับเราพบกับเขาแล้วครับบุคคลจันไรครับ นั่นไงครับจันไรจริงๆครับมาดูกันครับ ตุ้งครับเรารู้ว่านายเก่งคณิต1 บวก 1เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นโจทย์ครับ
อ้าว เป็นโจทย์ผิดเป็น2เป็น2 ทันโลก
ผมขอถามนะครับ
เอาเราขอจบรายการเป็นเท่านี้ครับ